สวัสดี FC ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ คลิปนี้ พบกันใน วันสิ้นเดือนฮะวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 คลิปนี้ป.ปลา มาขายเหรียญฮะ เป็น EP ที่ 7 ฮะท่านผู้ชมเป็น EP ที่ 7 ฮะ ใครที่ อยากจะได้เหรียญเข้าไปสะสม เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายฮะ ที่กำลังรับชมช่องของป.ปลาอยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ฮะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วฮะ วันนี้ก็มีไม่กี่รายการนะท่านผู้ชมมีไม่กี่รายการนะฮะเพราะว่าป.ปลาสัญญาว่าจะมาทำคลิป ป.ปลามาขายเหรียญ บ่อยๆนะฮะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าคลิปนี้ป.ปลานำอะไรมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้นะฮะ เราเริ่มกันจากอันดับแรกก่อนเลยฮะ เป็นเหรียญ2 บาท สีทองฮะปีพ.ศ. 2551 ฮะ เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ 8 บาทใครที่สนใจก็ลองดูนะฮะติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ2 บาทสีขาวหรือว่า2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 ฮะ เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ 10 บาทใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะติดต่อเข้ามาทางไลน์ เรายังพอมีแบ่งปันให้นะฮะ ไลน์เข้ามาจองกันได้นะฮะไลน์เข้ามาจองกันได้แล้วก็เป็นรายการที่ 3 ก็คือ 5 บาท เรือหงส์5 บาทสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 ฮะ เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ 15 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็น่าเก็บสะสมนะท่านผู้ชมสำหรับเหรียญที่ยังพอพบเจอกันได้เก็บกันเสียตั้งแต่วันนี้นะฮะเพราะว่าวันหน้าก็ไม่แน่อาจจะหายากราคาอาจจะสูงกว่านี้นะฮะใครที่จับต้องได้ก็จับต้องก่อนเลยนะฮะต่อมาฮะเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษก สภาพผ่านใช้ฮะเราขายกันในราคาเหรียญละ20 บาทฮะ พอต้นทุนประปาก็รับมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะผลิตออกมาถึง52 ล้านเหรียญนะฮะ52 ล้านเหรียญ เป็นสภาพผ่านใช้ฮะเราขายออกในราคาเหรียญละ20 บาท ส่วนสภาพที่ไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชมสภาพที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ ใหม่ๆเลยฮะน้ำเงาจับอยู่เลยนะฮะป.ปลาจำหน่ายขายออกสำหรับเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะฮะ เหรียญหนึ่งก็ราวๆ30 บาทโอเคนะฮะ นี่คือเหรียญที่ระลึก5 บาทกาญจนาภิเษกมีทั้งสภาพผ่านใช้ สภาพผ่านใช้แล้วก็สภาพอยู่อินซีโอเคนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาเป็นเหรียญ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ.
2520 เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ 30 บาทนะฮะถ้าจำราคาไม่ผิดปีพ.ศ. 2520 เหมาะสำหรับการเก็บสะสมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะฮะใครที่ยังไม่มี ต่อมาฮะเป็นเหรียญ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 ฮะ เหรียญนี้เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ 20 บาท ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นถือว่าราคาถูกท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับ ปีที่ผลิตขึ้นมาก็หลายปีพอสมควรปัจจุบันวันนี้ก็ ออกจากระบบ ยกเลิกไปเรียบร้อยไปแล้วนะฮะใครที่อยากได้เก็บไปสะสมหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อก็ลองติดต่อเข้ามานะฮะ ต่อมาฮะต่อมา เป็น เหรียญที่ระลึกฮะ คละวาระท่านผู้ชม คละวาระใครที่อยากได้ฮะ ใครที่อยากได้ป.ปลาก็ โทษทีท่านผู้ชมเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้นะฮะคงไม่เป็นไรเนาะเป็นสุนัขที่ป.ปลาเลี้ยงไว้เนาะเป็นอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีฮะเหรียญ10 บาท ที่ระลึก ทั้งหมดก็61วาระนะฮะ วันนี้คละวาระฮะ หรือใครที่อยากได้ สัก20วาระไม่ซ้ำก็จัดได้นะท่านผู้ชมหรือว่าเหรียญเดียวก็เอาง่ายว่าคละวาระเนี่ยป.ปลาขายออกในราคาเหรียญละ16 บาทเท่านั้นเองนะก็ลองไลน์เข้ามานะลองไลน์เข้ามาใครที่อยากได้นะฮะมีราวๆ20 วาระนะฮะถ้าหากไม่เลือกนะฮะเรามีให้20 วาระสำหรับใครที่เข้ามาสะสมเหรียญ10 บาทที่ระลึกกันใหม่ๆเนี่ยก็ควรจับต้องกันไปเลยนะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมต่อ มาก็เป็นเหรียญ ยอดนิยมสำหรับยุคนี้ฮะ นั่นคือเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนฮะ ที่มีติดอันดับกัน ถึง10อันดับแต่ว่าซื้อขายจริงสำหรับช่องป.ปลาก็ยังทำอยู่ประมาณ7อันดับประมาณนั้นนะท่านผู้ชม เรามาดูของจริงฮะ นี่คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2540 ฮะ ใครที่อยากได้นะฮะใครที่อยากได้เราจำหน่ายขายกันในวันนี้ก็ ราคาไม่แพงนะลองไลน์เข้ามานะฮะ เราเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ปีพ.ศ. 2540 ฮะ ใครที่อยากได้ ก็ติดต่อเข้ามานะฮะต่อมาฮะก็เป็นปีพ.ศ. 2554ฮะท่านผู้ชม เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่แต่ว่าป.ปลาก็ นำมาจำหน่ายขายให้กับแฟนๆรายการเผื่อว่าใครที่อยากจะเก็บสะสมก่อนนะฮะเพราะว่า3 ล้านเหรียญจำนวนการผลิตนะก็ลองดูนะท่านผู้ชมลองดูนะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2544 ฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนค่อนข้าง ดังพอสมควรท่านผู้ชมเพราะว่าติดกับถนนที่บ้านป.ปลาเนาะ ปีพ.ศ. 2544 ฮะ2,600,000 เหรียญถ้าเปรียบเทียบกับประชาชนชาวไทยก็ ท่านผู้ชมได้ไม่เท่าไหร่เองนะฮะ ก็ลองดูเองนะฮะ ลองดูใครที่อยากได้เก็บไปสะสมนะฮะณปัจจุบันก็น่าจะหายากกันนะฮะ อะไรที่เป็นของสะสมหายากก็จะหายากขึ้นไปทุกวันทุกวันต่อมาฮะเป็น เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542ฮะท่านผู้ชมปอปาข้ามมาหรือเปล่าฮะโทษทีท่านผู้ชมอ๋อเป็นปีพศเอานี้ก่อนเนาะปีพศ 2553ฮะ ใครดูอยู่แล้วอยากได้ไลน์เข้ามาใครดูอยู่อยากได้ไลน์เข้ามาฮะ ปีพศ 2553นะฮะ เรายังมีจำหน่ายขายให้กันอยู่ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพศ 2543ฮะ วันนี้เรามาเรียงพศขายกันเลยฮะก็ยังได้มากันเรื่อยๆฮะ ก็มีแฟนรายการนั้นส่งเข้ามากันทุกวันทุกวันที่ประกาศรับซื้อไปต่อมาก็เป็นปีพศ 2534ฮะ34ใครที่อยากได้นะฮะวันนี้เรามีให้ครบเซตเลยนะฮะน่าจะครบเซตนะฮะตั้งแต่ปีพศ 2541 มาเลยนะท่านผู้ชมครบเซตเลยนะฮะ ต่อมาฮะ2อันดับสุดท้ายก็เป็นปีพศ 2542ฮะหายากติดอันดับที่3ฮะ เรายังพอมีแบ่งปันให้อยู่นะสำหรับใครที่ รับไปสะสมเก็บสะสมก็ จับต้องกันวันนี้ได้ก็จับเลยนะฮะโอกาสหน้านี่แพงอย่างแน่นอนฮะแพงอย่างแน่นอน วันข้างหน้าคงจะซื้อราคานี้กันไม่ได้แล้วนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมนะของที่หายากติดอันดับโอเคนะฮะเป็นอันดับ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพศ 2541 นะฮะปีพศ 2541 ใครฮะใครที่อยากได้ปีพศ 2541 เอาแล้วท่านผู้ชมสับสนแล้วฮะคราวนี้41ปปาอยู่ไหนเอ่ยฮะ41ปปาอยู่ไหนเอ่ยฮะ นี่ท่านผู้ชมเป็นปีพศ 2541 ฮะเหรียญนี้วางอยู่ได้ไม่นานฮะเพราะว่ามีแฟนรายการนั้นดูคลิปเนี่ยก็จะ ไลน์เข้ามาจองกันเลยโอเคนะฮะปีพศ 2541 กว่าจะได้มาท่านผู้ชมก็ ไม่ได้มาทุกวันนะฮะอาจจะเป็น2วันครั้งหนึ่งวันบางทีก็2วัน3วันครั้งหนึ่งใครที่อยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามาฮะ แต่ถ้าจะมาก็มากันวันต่อวันเลยทีเดียวฮะเพราะว่า ง่ายๆว่ามาระยะหลังเนี่ยตั้งแต่ปปาเนี่ยประกาศรับซื้อไปแล้วก็ทำการขายออกช่องของปปาก็เป็นที่รู้จักของ บรรดาชาว YouTube นะฮะ แล้วก็เข้ามาติดตามช่องของปปา ก็จำหน่ายขายกับปปามาแบ่งปันให้ปปามาแล้วปปาก็มาแบ่งปันให้กับแฟนรายการอีกครั้งหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับเหรียญ2บาทปีพศ 2551 เหรียญละ8บาท แล้วก็ปีพศ 2550 เหรียญละ10บาท2เหรียญ18บาทแต่ถ้าซื้อคู่นี้นะฮะเราจำหน่ายขายกันในราคาคู่ละ15บาทเท่านั้นเอง ลดไปถึง3บาทเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ไปจำหน่ายขายต่อก็ลองดูนะลองดูหรือว่าจะเก็บไปสะสมก็มีส่วนลดนะฮะช่องของป.ปลามีส่วนลดให้เป็นบาง EP นะท่านผู้ชมเป็นบาง EP ต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ5บาท เรือสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530ฮะ เหรียญละ15บาท2เหรียญเราจำหน่ายขายกันใน คู่ละ25บาทเท่านั้นเองฮะ2เหรียญเท่ากับว่าลดไปได้ถึง5บาทเลยทีเดียวลองดูนะฮะไม่มีมาบ่อยนะฮะไม่มีมาบ่อย ไม่มีมาบ่อยก็เป็น เหรียญที่มาทำการโปรโมทลดราคาโปรโมชั่นนะฮะต่อมาก็เป็น5บาท5บาทฮะคู่นี้ เหรียญละ20บาท เหรียญละ20บาทเหรียญเดียวผ่านใช้นะฮะถ้าคู่หนึ่งป.ปลาขายให้35บาทนะฮะป.ปลาขายให้35บาทลดไปถึง5บาทเช่นเดียวกันวันนี้ก็ มาดูคู่สุดท้ายฮะ เป็น5บาทคุดเขียงปีพ.ศ. 2520เหรียญเดียว30บาทพ.ศ. 2522เหรียญเดียว20บาทแต่ถ้ารับเป็นคู่2ปีพ.ศ. ในราคาคู่หนึ่งก็50บาทป.ปลาลดเหลือให้45บาทฮะโอเคนะท่านผู้ชม ก็ใครที่ ดูแล้วไม่เข้าใจดูแล้วดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถรีกลับไปดูอีกรอบแล้วก็ลองรีดูหลายๆรอบก็ได้ท่านผู้ชมป.ปลาลิ้นรัวแล้วฮะป.ปลาลิ้นรัวโอเคนะคลิปนี้เป็น EP ที่7ที่ป.ปลามาทำการ ป.ปลามาขายเหรียญนะท่านผู้ชม ก็วันนี้สังเกตดูว่ามีกี่รายการนะฮะมีกี่รายการก็ลองดูนะฮะ ลองติดต่อเข้ามาฮะใครอยากได้ไลน์เข้ามาจองฮะใครอยากได้ไลน์เข้ามาฮะ ก็ไลน์ก่อนได้ก่อนท่านผู้ชมใคร ติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนฮะ โอเคเนาะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญก็ คงจะต้อง ลาแฟนๆรายการลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งมาให้ขอบคุณสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลาสวัสดีครับ